ครับ สวัสดีครับ ช่อง LSMSPORT วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้ก็วันที่ 3 กุมภาพันธ์นะฮะ มีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจครับ เราจะไปที่คู่แรกนะครับ เบิร์นลีย์เปิดบ้านต้อนรับการเยือนเรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ เวลาการแข่งขันตี 1นะครับ สนามเทิร์ฟมัวร์นะครับ เรทไทยแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อลูกครึ่งควบ2นะฮะ ผลงานพบกันทั้ง 2 ทีมเป็นเบิร์นลีย์แพ้แมนซี 0-1 นะฮะ เบิร์นลีย์แพ้แมนซี 1-4 แมนซีถล่มเบิร์นลีย์ 5-0 แมนซีไปเยือนถล่มเบิร์นลีย์ 3-0 และแมนซิตี้เล่นในบ้านถล่มเบิร์นลีย์ไป 5-0 นะครับจาก 4 เกมหลังเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3 ลูกเลยนะฮะ โอ้โหเบิร์นลีย์เละเลยนะฮะ เจ้าบ้านเบิร์นลีย์ครับผู้จัดการทีมจอห์นไดอาจไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บแต่ต้องทดสอบความฟิตกับแอชลีย์บาร์นะครับคริสวูดแล้วก็ชาลีเทเลอร์นะครับวันนี้เบิร์นลีย์มาด้วยระบบทีม 4-4-2 ยังมีเจมส์โรดริเกสแอชลีย์เวสต์วูดแล้วก็เจมส์ทาซอตกี้นะครับเบนมีจอห์นบาวฮิลแล้วก็เดอะไวท์แม็กนิวนะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะฟากทีมเยือนนะครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนะครับเทรนเนอร์เป๊ปกาดิโอลาเพิ่งเสียเควินเดอบรอยน์ไปนะครับจากการบาดเจ็บสมทบกับเนธานเอเก้ส่วนเคโออากุลนะครับยังกักตัวอยู่นะฮะยังไม่ครบ 14 วันนะฮะ แมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับบุกตามสูตรนะฮะด้วยระบบทีม 4-3-3 ยังประกอบไปด้วยนะฮะคิมสเตอร์ลิงคีไอกุนโดกันจอห์นสโตนไควอลเกอร์แล้วก็เบลโดซินวากับเบลเซซุสโรดี้เออร์นันเดสครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะ คาดว่านะครับเบอร์สลีย์นะครับผลงานช่วงหลังเล่นได้ดีขึ้นนะครับหลังแพ้ 2 เกมติดนะฮะก่อนกลับมาเข้าวินนะฮะ2นัดติดต่อกันนะครับแม้มีแพ้บ้างในเกมล่าสุดทำให้ปาชัยลงกันแล้วนะครับ3เกมตลอด 5 นัดหลังที่ผ่านมาส่วนเกมเหย้ายังทำได้ใช้ได้นะครับฟากทีมเยือนเรือใบสีฟ้านะครับกำลังท็อปฟอร์มโกยชัยเรียบร้อยนะครับ8เกมติดต่อกันนะครับพร้อมเก็บไปแล้ว5 clean sheet ไม่เสียประตูเลยนะฮะ5นัดหลังนะฮะ ทำให้สามารถคว้าชัยมาแล้ว10เกมตลอด12นัดหลังที่ผ่านมา พ่วงผลงานที่ดีมากนะครับไหลพ่าย12เกมที่ผ่านมากำลังทำได้ดีทีเดียวนะฮะ ทำให้แมตช์นี้นะครับจากสถิติด้วยจากฟอร์มการเล่นด้วยตำแหน่งจ่าฝูงด้วยนะฮะคิดว่าไม่น่าพลาดนะฮะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้นะครับเอาไปเลยครับ4กะโหลกนะคู่นี้นะฮะ เมื่อวานราคาแมนเชสเตอร์ซิตี้ลูกครึ่งควบ2 -10 ตอนนี้ไหลเป็นบวก10นะฮะไหลน้ำนะและคิดว่าจะขึ้นไปอีกนะครับคู่นี้ให้จัดแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับ4กะโหลกนะจัดเลยฮะคู่ต่อไปฟูลแลมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนเลสเตอร์ซิตี้เวลาการแข่งขันตี 1สนามคาเวนคอตเทจเลสเตอร์ซิตี้ต่อครึ่งลูกนะฮะ ผลงานพบกันทั้ง2ทีมเป็นฟูลแลมชนะเลสเตอร์ 3-2 เลสเตอร์ชนะฟูลแลม 4-3 ฟูแล่มเสมอเลสเตอร์ 1-1 เลสเตอร์ชนะฟูแล่ม 3-1 และเป็นเลสเตอร์ซิตี้แพ้ฟูแล่ม 1-2 นะฮะสภาพทีมเจ้าบ้านนะครับฟูแล่มทีมโซนตกชั้นอันดับ 18 บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับเฮดโค้ชสกอตต์พาร์เกอร์ครับยังมีปัญหาเรื่องตัวเล่นเจ็บทั้งสองคนคือทอมเคนนี่แล้วก็เทเลนคองโกโลนะครับฟูแล่มมาด้วยระบบทีม 3-4-3 กันครับโดยแฮร์รี่ลีดนะครับอีวานคาเรโลอองเดซอมโบอองกิซ่านะครับแอนโทนีโรบินสันยูอาคิมอันเดอร์เซนนะครับแล้วก็โอล่า ไอน่านะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะฟากทีมเยือนนะครับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับทีมอันดับ 4 บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเฮดโค้ชนะครับเบรนเดนโรเจอร์ยังไม่มีเจมี่วัตดี้นะครับดาวซัลโวของทีมที่มีอาการบาดเจ็บนะครับเช่นเดียวกับวิฟิกเอ็นดีดีนะครับเดนิสปาแล้วก็เวสมอร์แกนที่มีอาการเจ็บนะฮะ เลสเตอร์ซิตี้มาด้วยระบบทีม 4-2-3-1 ยังจับตำแหน่งด้วยเจแม็กดิสันยูริเตอร์มองแคปเปอร์ชไมเคิลจอห์นนี่อีแวนมาร์คอัมเบตันแล้วก็อาโยเซ่เปเลสนะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะคาดว่าเกมวันนี้ครับฟูลแลมนะครับผลงานช่วงหลังเริ่มเล่นได้ดีขึ้นครับหลังแพ้2นัดรวดก่อนเก็บผลเสมอ2นัดหลังติดต่อกันและ คว้ามาแล้ว7คะแนนนะครับตลอด10นัดหลังที่ผ่านมาโดยไม่สามารถชนะได้เลยนะครับตลอด10เกมที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะเป็นเกมเสมอนะครับวิ่งสู้ฟัดช่วงหลังนี้นะฮะ ฟากเลสเตอร์ซิตี้ผลงานช่วงหลังก็สะดุดไปบ้างนะครับหลังชนะ3เกมซ้อนแล้วก็มาเสมอกับแพ้เท่านั้นนะครับ2นัดหลังทำให้แพ้ เป็นเกมแรกตลอด8เกมหลังที่ผ่านมานะครับ แต่เกมเยือนกับเกมเหย้าทำได้ดีทีเดียวนะฮะมีสะดุดไปบ้างยังมองแล้วเลสเตอร์ซิตี้ก็ยังดูแข็งแกร่งกว่านะครับ ราคาเมื่อวานครึ่งลูกลบ10ตอนนี้ไหลเป็นครึ่งลูกบวก10ราคาไหลน้ำนะฮะคู่นี้ก็ไม่ต่อไม่ได้นะครับไปลองก็โดนแน่ฮะเสียวด้วยนะครับคู่นี้จัดเลสเตอร์ซิตี้เลยนะครับที่เด็ด2ตัวนะฮะคู่แรกอยู่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเยือนต่อลูกครึ่งครบ2นะฮะส่วนคู่ที่2อยู่เลสเตอร์ซิตี้ต่อครึ่งลูกเองนะครับคิดว่าน่าจะบวกกันได้นะครับแนะนำเว็บดีๆครับ @lsmbet789 นะครับบริการดี24ชั่วโมงฝากถอนภายใน1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ ดูบอลให้สนุกครับติดไปนัวไว้หน่อยเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ